ดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงนะครับในเดือนมีนาคมนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะดูทั้งในเรื่องของคนที่โสดสนิทคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะมาดูดวงกันนะครับก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดูและขอเป็นพลังใจเปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูสำหรับ คนที่โสดสนิทนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของความคิดตัวเราแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่เริ่มหาช่องทางนะในเรื่องความรักที่มากยิ่งขึ้นเริ่มหาโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้รับความสมหวังมากกว่าเดิมนะก็อยู่ที่ว่าเราต้องสร้างขวัญและพลังใจตัวเองเยอะๆเพื่อจะให้เกิดผลสำเร็จที่ดีในเรื่องของความรักแล้วก็รวมไปถึงเรื่องในปัจจุบันด้วยนะไพ่ขึ้นว่าในจิตใจในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างแต่ว่ามันก็พยายามที่จะหาในเรื่องของความรักความสุขความต้องการความสำเร็จในเรื่องของความรักมันก็อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของความคิดเล็กคิดน้อยคิดมากมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่มันติดค้างจิตใจตัวเราอยู่นะครับ อนาคตไพ่ขึ้นว่าความรักมันเริ่มที่จะมีโอกาสมากขึ้นนะในเรื่องของความที่เราได้รับความสมหวังตามที่เราต้องการบ้างในบางส่วนบางสิ่งที่เราจะต้องมีการปรับใจนะเราก็เข้าใจถึงความรู้สึกตัวเราให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะต้องสร้างขวัญและพลังใจให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มาบังเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วจะมีคนเข้ามาไหมในห้วงช่วงนี้ดูซิ ในเรื่องของความรักไพ่ก็ว่าศึกษาดูใจยังไม่ค่อยมีมามากนักในเรื่องของความสมหวังที่เราอยากจะให้มันเกิดแต่ความสมหวังเนี่ยมันมักเกิดจากใจที่เราไม่คิดมากไม่คิดเรื่องอดีตไพ่ขึ้นเป็นอดีตที่มัน ฝังลึกในจิตใจของตัวเรามันเลยทำให้มันทิ่มแทงจิตใจตัวเราเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะมีความรักที่ดีต้องเริ่มจากใจเนี่ยเราต้องมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นกว่านี้ก็จะช่วยได้ให้มันได้รับความสำเร็จในอย่างน้อยเกิดจากใจของตัวเราก่อนก็จะดีกว่านะครับเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะให้ในเรื่องความรักของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับใจให้ดีแล้วก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากกับเรื่องอดีตจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรที่มัน มานั่งคิดทบทวนคิดมากคิดเล็กคิดน้อยนะก็ต้องสร้างพลังใจตัวเองเยอะๆแล้วก็ปรับใจปรับอารมณ์ของตัวเองให้มากๆเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมี การไปพบปะการไปพบเจอคนทั้งรู้จักทั้งไม่รู้จักมากหน้าหลายตาอยู่ด้วยเช่นกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของใจของตัวเราด้วยแล้วก็จังหวะที่มันยังไม่ถึงที่มันเป็นแบบได้จังหวะในเรื่องของความรักแบบเต็มร้อยแต่อย่างน้อยๆเราทำจิตใจให้ดีเอาไว้ก่อนมันทำให้ดึงดูดในเรื่องของเพศตรงข้ามได้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเมื่อเรามี energy ความรู้สึกที่ดีเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของแรงดูดในความรักให้มันมีมามากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของความรักเราจะเสริมดวงอย่างไรนะครับให้มันดียิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจให้พร้อมก็แล้วกันในเรื่องของความรักเมื่อจะปรับใจพร้อมเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาที่ปกปักรักษาหรือการทำบุญนะอุทิศบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาเราก็ดีเนี่ยนะก็จะช่วยในเรื่องของความรักให้สมหวังมากยิ่งขึ้นนะมีโอกาสสำเร็จดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะเป็นช่องทางให้ความรักเดินหาตัวเรามากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการต้องปรับใจตัวเองเนี่ยให้ดีด้วยไม่งั้นเนี่ยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเนี่ยก็จะช่วยไม่ได้เต็มที่นะครับแล้วก็การที่เราอาจจะต้องไปมูนะในเรื่องของพญานาคแล้วก็พญาครุฑนะเพื่อจะส่งเสริมให้มีเรื่องแปลกๆนะดวงสมพงษ์คนที่เข้าหาตัวเรามากยิ่งขึ้นนะมีเสน่ห์เนื้อหอมมากกว่าเดิมก็อยู่ที่ว่าเราต้องสร้างขวัญและพลังใจให้มันมีพลังงานที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของพลังงานนะในจิตใจของตัวเราก็เป็นสิ่งสำคัญดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจแล้วก็ความรู้สึกของตัวเราบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับใจของตัวเราอย่างไรแล้วก็เมื่อเราสร้างกำลังใจได้ดีแล้วในเรื่องของความรักมันก็เริ่มที่จะสำเร็จแล้วก็เริ่มที่จะสมหวังมากขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะก็ต้องปรับใจก่อนที่จะรับรักหรือจะมีรักดีๆนะที่จะเข้ามานั่นเองนะครับก็ต้องเข้าใจหัวใจตัวเองด้วยนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับว่าเป็นอย่างไรนะ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของการที่เราจะทำกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มันบังเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความสุขเกิดสิ่งที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะเราก็ทำให้ใจตัวเรามันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมปล่อยให้ทุกอย่างนะมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันยังมีความทุกข์ใจร้อนใจอยู่ในเรื่องของความรักมันเลยจะต้องมีการปรับใจให้ดีปรับใจให้พร้อมในเรื่องของความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นในเรื่องต่างๆที่มันจะต้องสร้างสรรค์นะความรู้สึกของตัวเราให้มันมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมีความรู้สึกที่ดีมากกว่าเดิมเพื่อจะก้าวข้ามนะเรื่องความกลัวก้าวข้ามเรื่องความทุกข์ต่างๆนานาที่มันมาเกิดขึ้นและผ่านพ้นไปได้นะครับไพ่ขึ้นเป็นเดอะซันนะเป็นพระราหูหมายถึงการบดบังนะบดบังเรื่องของดวงอาทิตย์แต่ว่า เป็นในเรื่องของอนาคตเนี่ยดีขึ้นเพราะไพ่ขึ้นเดอะซันเป็นถึงดวงอาทิตย์ที่ปลดปล่อยและเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักเริ่มเป็นไปได้ตามที่เราเริ่มวางใจเริ่มมีสติมากขึ้นก็เป็นจุดสำคัญยิ่งเราทำได้ไวมันก็ทำให้เราสมหวังในความรักได้ด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าและความรักเก่านะความรักเก่ารักเดิมเนี่ยมันจะ กลับมาไหมดูซิไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความรักเก่ารักเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะพัวพันแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ยากเพราะไพ่คือเป็นพระราหูในความรักนี้ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันย้อนกลับไปตรงนั้นไม่ค่อยได้รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นด้วยนะครับ ดูซิว่าเราจะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาไหม คนเข้ามามีแต่เราต้องเก็บซ่อนความรู้สึกหรือปล่อยวางความรู้สึกเดิมๆเนี่ยไปให้ได้ก่อนไพ่ขึ้นว่ามันยังเก็บความรู้สึกเดิมๆมันยังทุกข์ร้อนอยู่มันยังวางในเรื่องเก่าเรื่องเดิมไม่ได้มันก็เลยยังเริ่มต้นความรักใหม่ไม่ได้ด้วยเช่นกันเมื่อเราปล่อยวางนะไพ่คือเป็นแรงดึงดูดเนี่ยเรื่องของความรักมันจะบังเกิดขึ้นด้วยสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราอยากจะให้มันบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับในเรื่องของความรักมันจะมีโอกาสที่เราสามารถสมหวังได้เพียงแค่ว่าเราต้องปรับใจให้ดีก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับเราดูซิว่าในเรื่องของความรักเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้ดียิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการที่เราต้องปรับใจให้พร้อมปรับใจให้ดีในเรื่องของการจัดการเราต้องมีความหาทางออกในเรื่องของการจัดการความรู้สึกทางในตัวของเราเองมากกว่าในเรื่องของ ความรักที่มันจะดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อใจเราพร้อมเนี่ยมันก็จะพร้อมที่จะเปิดรับรักได้แต่เพียงแค่ในปัจจุบันมันอาจจะทุกข์เยอะหน่อยคิดมากหน่อยต้องปรับใจตรงนี้ให้มันเป็นอันดับแรกๆเลยด้วยงั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเหงารู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นมากจนเกินไปนะแล้วเนี่ยการที่เราปรับใจให้พร้อมในปัจจุบันมันก็จะช่วยทำให้ใจของตัวเราเนี่ยมันฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ก้าวข้ามในเรื่องของความกลัวก้าวข้ามในเรื่องของสิ่งที่เรากังวลอยู่ในเรื่องของความรักมันจึงทำให้ใจตัวเราเนี่ยมันดีมากขึ้นแล้วก็มันเหมือนเราเยียวยากำลังใจตัวเองเนี่ยให้ไปทิศทางที่ดีมันก็ช่วยทำให้ความรักมันดีตามได้ด้วยเช่นกันนะมันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการสิ่งเหล่านี้อย่างไรในเรื่องของความรู้สึกมากกว่านะครับเราดูซิว่า เราจะเสริมดวงอย่างไรนะให้ความรักเราดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าเสริมในอย่างแรกคือเสริมเรื่องใจตัวเราก่อนแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าพลังงานที่มันไม่ดีในจิตใจของตัวเราแล้วก็สะท้อนเห็นถึงตัวเราให้มากไพ่ขึ้นว่าเมื่อเรามีความใจเย็นเนี่ยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามเนี่ยจะคอยช่วยเหลือปกปักรักษาแล้วก็คอยเปิดในเรื่องของพลังงานที่ดีของตัวเราเนี่ยให้มันมาเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราไปอธิษฐานขอหรือเข้าไปหาพระราหูก็ได้นะไปไหว้พระราหูเพื่อจะให้ท่านนะ เปิดเรื่องของดวงในเรื่องของความรักของเราให้มีความสมหวังที่ดีมากขึ้นก็จะเป็นโอกาสที่จะช่วยได้เมื่อเรามีการไปร้องขอนะมีการไปทำบุญนะมีการไปปิดทองมีการไปไหว้พระประธานใกล้บ้านของเราเพื่อจะส่งเสริมนะดวงชะตาในเรื่องของความรักให้ไปทิศทางที่ดีได้มากด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะไปรื้อฟื้นหรือว่าไปแก้ไขอะไรได้มากนักแต่เราสามารถที่จะทำปัจจุบันเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นได้นะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ มีกำลังใจที่ดียิ่งขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไปสู่อนาคตที่ดีในเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้องสร้างขวัญและกำลังใจตัวเราให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของความรักมันจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะแล้วก็สมหวังตามที่เราเนี่ยอยากจะให้มันดียิ่งขึ้นได้แล้วในเรื่องความรักมันก็สมหวังได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจแล้วก็การดูใจตัวเองนะเพื่อจะเข้าใจคนอื่นนะก่อนที่จะไปเข้าใจใครเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับรวมไปถึงเรื่องคนที่เราคุยกับเขานะมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เขาก็พยายามที่จะ เข้าใจเราเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความชัดเจนเนี่ยมันต้องสองฝ่ายมากกว่ามันไม่ใช่แค่ฝ่ายเขาฝ่ายเดียวนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันยัง ไม่ตรงกันไม่เข้ากันมันยังไม่ถึงจังหวะของมันมากกว่ามันก็เลยยังไม่ค่อยที่จะได้เริ่มต้นแบบเต็มที่เต็มร้อย แต่เรามาดูดีกว่าว่าแล้วเขารู้สึกอะไรกับเราบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นทางความรู้สึกก็เป็นในเรื่องความรู้สึกที่มันต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันเลยนะมันไม่ถึงขั้นที่จะรักกันเลยหรือว่าจะต้องคบกันเลยในทันทีมันเป็นการที่เราค่อยๆกระชับความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะค่อยๆให้พื้นที่ซึ่งกันและกันแล้วก็เมื่อมันมั่นใจแล้วเนี่ยในอนาคตเขาเองเขาก็พร้อมที่จะ บอกเราแล้วก็พร้อมที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้อยากสบายๆอยากที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้โอกาสให้อิสรภาพซึ่งกันและกันไปก่อนดีกว่าแล้วก็มันจะได้ไม่เป็นการที่มาบังคับจิตใจกันและกันแล้วก็ให้ความรู้สึกมันบังเกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะได้รู้ว่าเมื่อเราคบกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเขาก็ไม่อยากที่จะให้เรารู้สึกอึดอัดมากกว่าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แย่นะในเรื่องของความไม่ชัดเจนแต่ว่ามันเป็นการดูใจเป็นการที่เราปรับใจกันมากกว่า เราจะทำอย่างไรเป็นการสร้างแรงดูดนะในเรื่องของความรักให้มันดียิ่งขึ้นหรือดึงดูดเข้าหากันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องมองให้เห็นถึงอนาคตนะหรือว่ามองในเรื่องของ สิ่งที่มันคาดว่าจะเป็นนะในเรื่องของความที่เฮ้ยเราจะคบกับเขาเนี่ยเราชอบเขาในมุมไหนเราอยากจะได้ความรักแบบใดแล้วมันตรงในสิ่งที่เราชอบจริงๆหรือเปล่านะมันทำให้เราต้องทบทวนเนี่ยเรื่องที่มันเป็นนะสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันมันก็มีข้อดีในตัวของมันเองให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวในสิ่งที่มันเป็นไปได้ในปัจจุบันมันก็จะช่วยทำให้ความรักมันดียิ่งขึ้นได้แล้วก็เมื่อเรามั่นใจเนี่ยมันก็เริ่มต้นได้เลยนะแต่หากเราไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาในจิตใจของตัวเราได้ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักที่มันไม่ชัดเจนมันก็เป็นเพียงแค่ สถานะหนึ่งมากกว่าแต่สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของความเข้าใจสิ่งสำคัญมันคือการปรับใจแล้วก็รู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นมันคุ้นเคยแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกันมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการปรับใจต่างๆมันก็จะเป็นการเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น เรามาดูซิว่าในเรื่องของการเสริมดวงนะเราจะเสริมดวงอย่างไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจให้ดีแล้วก็การสร้างความสุขให้มันบังเกิดขึ้นในเรื่องของความรู้สึกก็ดีความเข้าใจก็ดีเรื่องต่างๆมันทำให้ในเรื่องความรักมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับการที่เราจะเสริมดวงเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นเรื่องของกรรมอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ ให้มันผลักออกจากกันบางทีมันก็ไม่เข้าใจกันบางทีมันก็คิดกันไปเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องไปเสริมดวงทำบุญนิดหนึ่งนะเพื่อจะ เสริมในเรื่องของเจ้าชะตาของตัวเราก็ดีหรือว่าคนที่เราคุยก็ดีเพื่อจะไม่มีอุปสรรคมาขวางกันนะเราก็ให้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยเบิกทางเปิดทางให้เรามากขึ้นนะเรื่องของที่เป็นอุปสรรคเนี่ยก็จะดีถ้าให้แนะนำให้ขึ้นว่าแนะนำไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคก็จะช่วยได้นะช่วยในเรื่องของความสมหวังช่วยในเรื่องของความรักให้มันดีตามที่เราต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนในความสัมพันธ์อย่าใจร้อนในสิ่งที่เป็นนะทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและมันจะดียิ่งขึ้นได้ด้วยใจของตัวเราก็ต้องตอบความรู้สึกตัวเองให้ได้แล้วก็มุ่งไปข้างหน้าในเรื่องของความรักและนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะคือความรักมันก็ยังพอไปได้อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจความเป็นตัวเขาแล้วก็ได้โอกาสที่จะทบทวนตัวเองได้ด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนมีคู่ดีกว่านะคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของคนมีคู่นะมันเป็นในเรื่องของการเข้าใจซึ่งกันและกันนะแล้วเราก็ต้องเข้าใจตัวเราเองด้วยเพราะทุกอย่างบางทีมันก็อยู่ที่เราในบางสิ่งที่เรารู้สึกยังไงกับเขาเขาเป็นอย่างไรกับเราแล้วเราจะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขาก็พยายามที่จะเข้าใจเราแต่บางทีมันก็มีเรื่องบางเรื่องที่มันทำให้ทุกข์ทำให้ไม่เข้าใจทำให้ต้องเรียนรู้กันอีกทำให้เขาต้องยอมเราเรายอมเขามันก็เลยทำให้มันเหมือน การเชื่อมโยงในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคเหมือนกันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วอดีตเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องของอดีตนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตัดสินใจการใช้ความคิดในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดความใจร้อนจนเกินไปทำให้เกิดอารมณ์นะฉุนเฉียวอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมันทำให้มันเกิดบันดาลโทสะอะไรบางอย่างออกไปก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับในปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องผ่านไปนะไพ่ต้องผ่านไปเพราะไพ่ขึ้นไปพระอังคารเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องลุยกันไปต่อทำให้ได้ต่อฝืนใจกันไปต่อแล้วก็จับมือจูงมือกันไปและให้ความรู้สึกมันดีขึ้นจากหลังจากที่มันยอมรับในสิ่งที่มันเป็นได้แล้วก็ให้อภัยกันไปแล้วก็ไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นอีกมากกว่าแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าไพ่คืออนาคตมันยังขุดในเรื่องของเดิมๆเก่าๆแล้วก็มันทำให้รู้สึกแย่ๆเหมือนกันในบางเรื่องที่มันยังผ่านไปไม่ได้นะทุกอย่างมันก็แบบ มาบางทีมันก็ไม่ไหวในใจของตัวเราตัวเขาอะนะมันก็ต้องมีการเคลียร์กันให้ดีก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับแล้วเราควรแก้ไขปัญหาอย่างไร สิ่งที่ควรแก้ไขปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วนอกเหนือจากการคุยกันก็คือการทำความเข้าใจของ ตัวตนของกันและกันนะตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทบทวนตัวเองด้วยนะครับว่าเฮ้ยหากเราเป็นคนผิดโอเคเราก็คงต้องปรับใจให้ดีนะหากเราเป็นคนถูกก็ไม่เป็นไรเราก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็ให้เขารู้ตัวตนว่าเอ้ยบางอย่างมันก็ต้องเข้าใจกันแล้วก็เดินหน้ากันต่อมากกว่าในเรื่องของความรักที่จะเป็นการแก้ไขปัญหามันต้องรู้จักให้อภัยนะซึ่งกันและกันเรื่องบางเรื่องมันก็ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของอารมณ์ส่วนตัวที่มันหักห้ามกันไม่ได้แบบเต็มร้อยเพราะต่างฝ่ายก็ต้องมีอารมณ์ซึ่งกันและกันกันบ้างแต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจกันได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าแล้วก็เมื่อเราปล่อยผ่านแล้วก็มีการปรับทำความเข้าใจให้มากขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันเกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอีกนะไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเนี่ยความรู้สึกมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของความรักมันจะได้ไม่ถูก กระทบกระเทือนทางจิตใจมากเกินควรนะครับเราดูซิว่าจะสร้างแรงดึงดูดให้มันเข้ามาหากันอย่างไรได้บ้างนะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันเดิมๆเก่าๆบางทีมันก็เป็นความทุกข์ร้อนนะบางทีเราเลือกได้เลือกที่จะพูดเลือกที่จะ ทำสิ่งดีนะเลือกที่จะปรับตัวแล้วเขาเองก็ต้องเลือกที่จะปรับตัวกับเราได้ด้วยนะเป็นการที่เราต้องบางทีมันก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลเพื่อสร้างแรงดูดที่ดีสร้างข้อตกลงที่ดีมันทำให้มันไม่ต้องมานั่งกังวลนะเอ้ยวันนี้ฉันจะทะเลาะอะไรกับเธอหรือเปล่านะวันนี้ฉันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่ามันจะเกิดความกังวลในบางเรื่องแล้วเนี่ยเมื่อเกิดความกังวลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นความรักที่ดีอะนะมันก็เลยทำให้มันเกิดแต่แบบความทุกข์ร้อนความรู้สึกที่มันต้องอยากจะได้ความสุขซึ่งกันและกันอย่างน้อยมันให้ อยู่ด้วยกันมันมีความสุขร่วมกันมันก็จะดีกว่านะในเรื่องต่างๆที่มันก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความรู้สึกที่ดีนะมันก็จะบังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราได้ด้วยนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าเราจะเสริมดวงคู่ของเราทั้งคู่เนี่ยอย่างไรได้บ้าง การเสริมดวงดูสิไพ่ขึ้นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องสร้างบุญร่วมกันเพื่อเป็นสะพานบุญนะในเรื่องของการเสริมในเรื่องของความรักของเราทั้งคู่เพื่อจะ ให้อย่างน้อยๆนะมันมีอะไรได้ทำร่วมกันนั่นแหละอย่างแรกเลยอย่างที่สองคือการได้สร้างบุญแล้วมันเหมือนมันจะเกิดสิ่งดีๆที่มันเข้าหาเราทั้งคู่ได้มากขึ้นนะครับรวมไปถึงการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งคู่เพื่อจะ ให้อโหสิกรรมให้มันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็เรื่องร้ายๆเนี่ยมันจะได้ เบาลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องของความรู้สึกก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมีการปรับใจให้ดีปรับความรู้สึกให้พร้อมนะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็จะค่อยๆปรับใจมากขึ้นรวมไปถึงการที่เราสร้างบุญร่วมกันนะมันก็ทำให้ในเรื่องของการที่เราจะได้รับรักที่ดีหรือว่ามีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะเรื่องของสิ่งที่มันแบบอารมณ์ฉุนเฉียวมันอาจจะมีสติมากขึ้นกว่าเดิมก็จะช่วยได้นะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราต้องระวังนะเรื่องของอารมณ์ของตัวเราเป็นอันดับแรกแล้วกันนะเพราะว่าอารมณ์ต่างๆมันก็นำพามาซึ่งในเรื่องของความทุกข์มานำพามาซึ่งในเรื่องของความไม่สบายใจของคู่ของเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนมีคู่ในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะคือมันก็ยังพอที่จะประคับประคองไปได้แต่ก็ต้องระวังเรื่องของความทุกข์ความกลัวอะไรต่างๆที่มันยังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันจนถึงอนาคตนั่นเอง